บอกข่าวเล่าเรื่อง
กลับมาในช่วงนี้นะครับติดตามชมข่าวกันต่อ พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ภาคใต้แหม
ค่ะ
ก็
เมื่อวานนี้ก็มีข่าว
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวเป็นญาติเป็นพี่น้องของเราเราคงรู้สึกแย่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
โหดร้ายจริงๆเออ
ตำรวจในพื้นที่ตอนแรกเห็นว่าเปิดประตูรถทำไมก็คือเขาลากลงมาแล้วก็ยิงซ้ำด้านล่าง
อืม แล้วก็สภาพรถเห็นไหมฮะที่ไปชนกับต้นไม้นี่พรุนเลยนะ
ใช่
เออก็นี่ ขนาดคนไทยด้วยกันนะครับยังไงก็
ค่ะ
เออนะฮะ
อืม
ขอแสดงความเสียใจด้วยกันละกันกับครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับความสูญเสียไปในครั้งนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับทางหน่วยงานของภาครัฐยังคงดูแลและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ภาคใต้กันโดยล่าสุดนะครับกองทัพภาคที่สามนั้นได้จัดพิธีส่งกำลังพลเป็นหน่วยทหารช่างเฉพาะกิจนะครับ และก็ยุทโธปกรณ์ไปที่จังหวัดยะลาอันนี้ไม่ได้ไปอะไรนะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปดูแลความสงบอะไรละแต่ว่าไปในโครงการก่อสร้างและปรับปรุงถนนที่ชำรุดเสียหายในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ จัดพิธีส่งกำลังพลกันที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ค่ายสมเด็จ
โดยพลโทสมศักดิ์ดินบรรเจิดกุลแม่ทัพภาคที่สามแล้วก็ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามเป็นประธานครับ ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระยะที่สองบรรเทาความเดือดร้อนและพัฒนาคุณภาพชีวิต มอบหมายให้ กรมการทหารช่างกองทัพภาคที่หนึ่งที่สองที่สามและที่สี่ดำเนินการปรับปรุงตามโครงการเกี่ยวกับถนนหนทางนะครับ ระยะทางทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่ กิโลเมตรใน สามสิบเจ็ด เส้นทาง โดยกองทัพภาคที่สามได้มอบหมายรับผิดชอบอยู่แปดเส้นทางในพื้นที่แปดอำเภอของจังหวัดยะลา
ค่ะ
เป็นการก่อสร้างถนนผิวแอดฟันต์หรือที่เราเรียกกันแบบบ้านๆว่ายางมะตอยนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
จำนวนหกเส้นทางแล้วก็ผิวแอดฟันติกคอนกรีตสองเส้นทาง
คอนกรีต
ทางกองทัพภาคที่สามก็ส่งกำลังพลไปหนึ่งร้อยหกสิบนายยุทโธปกรณ์อีกเป็นยานพาหนะหกสิบหกคันเครื่องมือช่างอีกยี่สิบสองคัน หน่วยทหารช่างเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สามจะเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์เริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป รวมระยะเวลาในการปฏิบัติงานเนี่ยนะ ปีหนึ่งไปเลยครับ
หนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ โดยมีความ
อืม
มุ่งหวังที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดยะลา ได้รับประโยชน์ในการใช้เส้นทางคมนาคมขนส่งและได้รับความสะดวกในการดำรงชีวิตต่อไปค่ะ
อืม ครับอืมอ่าก็เนี่ยเนาะ ปีหนึ่งอะ
ค่ะ หนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้าวัน
ถ้าคุณเป็นครอบครัวของเขาก็ไม่ได้เห็นหน้าปีหนึ่งอะ
ค่ะต้องไปปฏิบัติภาระหน้าที่นะคะ
อือหือ
ทหารดูแล
เออ
ทุกสิ่งอย่างจริงๆ น้ำท่วมไฟไหม้
ครับ
ภัยแล้ง ถนนหนทางพัง
เออ พอผมอ่านข่าวอย่างนี้ยังมองเลยว่าเออเรารับราชการเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนเจ้าหน้าที่ทหารก็เหมือนกันนะแต่ว่าด้วย ลักษณะของหน้าที่แล้วเนี่ยยังได้พบกับครอบครัวแทบทุกวัน
ใช่ใช่
อาจจะมีไปราชการบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างมากสุดก็สัปดาห์หรือสองสัปดาห์ แต่อันนี้โอ้โหเข้าไปเป็นปีนะ
อืม ใช่ ทหารตำรวจเป็นสองอาชีพที่เสียสละ
อืม
แพทย์อีกสามค่ะ
ใช่ครับเป็นผู้เสียสละจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเรามาเรื่องของสงกรานต์กันบ้างครับ
ใช่ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อจะได้เตรียมมาตรการพร้อมรับอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนั่นเอง ที่ห้องประชุมสแกลกลางศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี คุณประภัสมาลาการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ประชุมคณะกรรมการอำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานี กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองร้อยพลทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สี่
ครับ
คณะอำนวยการอำนวยการศูนย์เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อกำหนดแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน โดยมุ่งหวังเน้นการบูรณาการของทุกภาคส่วน ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร เอกชน ภาคประชาชน โดยใช้รูปแบบประชารัฐมาเป็นกลไกในการสร้างจิตสำนึกตระหนักในความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ
ครับก็มีทั้งมาตรการการบริหารจัดการนะครับ มาตรการเรื่องถนนเรื่องการสัญจรอย่างปลอดภัยพาหนะที่ปลอดภัยด้านผู้ใช้รถใช้ถนนที่ปลอดภัยแล้วก็ด้านการตอบสนองหลังการเกิดอุบัติเหตุก็จะเห็นว่าแต่ละส่วนเนี่ย ต้องอาศัยภาคราชการเนี่ยเยอะเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ด้านถนนนี่ก็ต้องเรื่องของเจ้าหน้าที่ขนส่ง
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าไปดูแลว่าถนนหนทางเนี่ยมัน วิศวกรรมการจราจรมันดีไหม
ใช่ แล้วอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ถนนสายหลักนะ ถนนสายรองทางเข้าหมู่บ้านทางชุมชนนี่แหละเกิดบ่อยมากนะคะ
อืม บางทีก็มืดนะฮะบางทีก็เป็นโค้งหักศอกอะไรแบบนั้นนะ
ใช่ไฟส่องสว่าง เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรก็ต้องดูดีๆเลยนะคะ
จะลำบากละ
บาง บางที่ก็หลุมใหญ่จนเกินไปจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
อืม ครับส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตั้งด่านตรวจบ่อยๆท่านก็อย่าเพิ่งรำคาญแล้วกัน
เพราะว่าเขาต้องการความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
นะ
เหมือนกับมีเพื่อนคุยระหว่างทางในการเดินทางของท่านคิดแบบนั้นดีกว่า
อืม พอหยุดเนี่ยได้ตื่นตาตื่นใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสวยๆก็จะดีมาก
<laughs>
ตื่นตาตื่นใจมากขึ้นกว่าเดิม
มีเหรอคุณ
ก็อยากจะให้เปลี่ยนไง
มีเหรอ
เสนอแนะไง ถ้ามีไงคนก็อยากจะจอดด่านนี้มากๆเลย
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจสวยอะไรแบบนี้
นะ อ่าเห็นหน้าแล้วชื่นใจหายง่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ <laughs>
อ่า อ่ะก็ช่วยกันนะครับอย่างที่อุทัยธานีเนี่ยปีที่แล้วสงกรานต์ปีที่แล้วนะ เขามีอุบัติเหตุ สี่สิบห้า ครั้งผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่สิบเก้า รายเสียชีวิตไปสามรายนะครับ เออแต่แปลกนะคนเสียชีวิต
ค่ะ
จังหวัดต่างๆส่วนใหญ่ผู้ชายเยอะ
เพศชาย
แต่อุทัยธานีนี่ผู้ชายเสียชีวิตไปหนึ่งผู้หญิงเสียชีวิตไปสองนะครับ
เพศหญิงสองราย อืม
สงกรานต์ปีที่แล้ว ก็ระมัดระวังกันด้วย
ใช่ค่ะต่อไปนะคะ
ครับ
เป็นกระทรวงคุณเลยค่ะ สาธารณสุขนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวานนี้
ที่พิษณุโลกนี่เขาก็จัดไปแล้วนะแต่ไม่เห็นเขาจัดบันทึกข้อตกลงอะไร
ค่ะ อืม แตกต่างกันตรงไม่ไม่มีข้อตกลงใช่ไหม
เออตรงนี้แหละนะครับแล้วก็เขาไม่ได้จัดทั้งเขตไงนะก็ที่นครสวรรค์นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับเขตสุขภาพที่สาม ก็ตั้งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นั่นแหละแต่ดูแลหลายพื้นที่นะครับหลายจังหวัด
ค่ะ
ลงนามข้อตกลงกับผู้ที่ จัดวิทยุชุมชนผู้ที่เป็นเจ้าของสถานี ว่าไม่ให้มีการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพทางสื่อวิทยุเออไม่ใช่ไม่ไม่ให้มีครับ ไม่ให้มีปัญหาเวลาโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับ
ใช่ ถูกต้อง
นายแพทย์สมเกียรติคำนุรักษ์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ ในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่สามเนี่ยก็เป็นประธานเปิดการประชุมผู้รับอนุญาตใบประกอบการกิจการวิทยุกระจายเสียงในเขตสุขภาพที่สามได้แก่จังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานีและชัยนาท มาบันทึกความร่วมมือในการแก้ไข การโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพสื่อผ่านสื่อวิทยุนะครับในจังหวัดต่างๆเหล่านี้แหละครับ โดยจัดกันที่โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีประชาสัมพันธ์จังหวัดทั้งห้าจังหวัดเข้าร่วมเป็นสักขีพยานด้วยครับ แล้วก็ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตมาจากห้าจังหวัดที่ว่าเนี่ยนะสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยเยอะทีเดียวนะ
อืม เพื่อที่จะมาชี้แจงข้อกำหนดและแนวทางในการโฆษณาอย่างถูกต้องเหมาะสมแก่ผู้ประกอบการวิทยุชุมชน
อืม ครับ อ่านะฮะโดยเฉพาะ
และต้องจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันด้วย
เรื่องของ ใช่ครับอันนี้เขาบันทึกแล้วล่ะนะครับเขาก็เขียนว่าเออฉันจะไม่
ใช่
โฆษณาเกินจริงไม่โฆษณาชวนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ
อืม
ให้อยู่ในกรอบที่กฎหมายกำหนดเพราะที่ผ่าน่มาเนี่ยคุณสิรินาถเราก็จะได้เห็นเอ้ยไม่ได้ยินดิได้ยินเป็นประจำ
ใช ค่ะ อืม
วิทยุชุมชนเนี่ยโอ้โหเปิดทั้งวัน
กินแล้วขาว
อ่า
กินแล้วตึง
แล้วก็มีการโฆษณาเป็นไงครับป้าสินีใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างมัน
ครับ โอ้โหกินแล้วหน้าตึงหน้าใสขาวเหมือนวัยเด็กแน่
นี่แล้วรู้มาจากไหนล่ะครับ
โอ้โห วิทยุชุมชนนี่แหละ อะไรยังไงก็มีอ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมาเน้นตอนหลังอ่ะ
มีรูปแบบกันไป
อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์จุดจุดจุด
ซื้อได้ที่นี่
ซื้อได้ที่ดีเจตาลหมายเลขโทรศัพท์
ใช่ ถูกต้อง
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
แปดเจ็ดอะไรเงี้ยคือจะบอกช้ามาก
<laughs> ใช่ เพื่อให้จดได้ทัน
เออ
ตอนคุณแม่ฉันยังอยู่ คุณแม่ฉันนะ ซื้อตลอดเลยดิฉันบ่นตลอดเลยอะ
เหรอ แล้วคุณรู้ไหมเวลากินผลิตภัณฑ์พวกนี้จะเป็นอะไร
อื้อหือ เหมือนคุณแม่
ไตวายครับ
ใช่
จะเป็นไตวายเรื้อรังได้นะครับ แล้วกลุ่มของคนที่เขาขายเนี่ย
อืม
เขามักจะขายกับคนที่สูงวัยขึ้นไปแล้วคืออย่างน้อยสี่บ่วกอะ
ใช ถูกต้อง
สี่สิบบวกว่างั้นเถอะ
แล้วคุณแม่ดิฉันเกษียณอายุราชการอยู่บ้านแล้วอะ ก็ฟังวิทยุไง
เออ แล้วไตคนอายุสี่สิบขึ้นไปนี่โหมันแย่แล้วครับ
ใช
มั่ นเสื่อมสมรรถภาพลงบวกกับท่านเอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไร กินเข้าไปโอ้โหทำให้ไตทำงานหนัก ไตวายเรื้อรังคราวนี้แหละครับโอ้โห หมดตัวจริงๆนะ
ใช
ถ้าไต่ วายเรื้อรังเนี่ย
ถูกต้อง
หมดตัวเลยฮะ
แล้วก็โฆษณาการอาหารเสริม จากสมมติว่าจากมะเขือเทศ หนึ่ง เม็ดเท่ากับมะเขือเทศ หนึ่งร้อย ผล
โอ้โห
สู้ทานมะเขือเทศสดๆดีกว่าไหมคะ ถูกกว่าเราได้ประโยชน์มากกว่าไม่ต้องไปแปรรูปเป็นในรูปแบบสกัดนู่นนี่นั่นโน่น
อืม อืม ครับ
ทานผักผลไม้เรานี่แหละค่ะ
บอกไปรักษามะเร็ง
อ่ะใช่อืม
รักษาเบาหวานความดันไม่งั้นไม่มีแล้วครับท่านไปดูตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเถอะ
คุณหมอไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลละ ใช่
ไม่งั้นไม่มีแล้วครับผู้ป่วยแบบแบบมะเร็งหรืออะไรเงี้ยนี่ตอนนี้สิครับเยอะแยะไปหมดอ่ะ
อืม อืมแล้วใครที่ได้ผลกระทบเกี่ยวกับอาหารเสริมหรือว่ายาอะไรที่ไม่ได้คุณลักษณะนะคะ
อืม
ฟ้องไปได้ที่สคบ
ใช่ครับ
ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภค
มีทุกจังหวัด ใช่ครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวไป ฟังข่าวบริการกันและเดี๋ยวมาติดตามสัมภาษณ์ขนส่งจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
บอกข่าวเล่าเรื่องบอก